วิเคราะห์ฟุตบอลเพื่อการลงทุนโดยเซียนบูมบอลเต็ง หากคุณเป็นนักลงทุนตัวจริง กดติดตามไว้ได้เลยครับ
สวัสดีครับวิเคราะห์ฟุตบอลเพื่อการลงทุนประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมมาอยู่กันกับฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานนี้งดทำคลิปวันหนึ่งนะฮะโอ้เสียงยังไม่ค่อยสบายอยู่เลยแต่ว่าในไลน์แอดครับผมตอบแทนด้วยการจัดทีเด็ดไปให้หนึ่งบินเน้นๆนะครับก็คือแอตมาดริดนะต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับตัวนี้ได้มาครึ่งหนึ่งขำๆนะครับใครที่ติดตามในไลน์แอดเมื่อวานก็น่าจะยิ้มแย้มกันไปประมาณนี้นะฮะส่วนสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับผมสี่คู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งแน่นอนครับสามคู่ที่เราจะใช้จัดกิจกรรมทายผลสกอร์กันได้แก่อัคแลนด์กับโบคาจูเนียร์เบนฟิก้ากับบาเยิร์นมิวนิกและอีกหนึ่งคู่ครับก็คือทางด้านของเอสเปเรนซ์ตูนิสกับเชลซีนะครับขอเป็นสามคู่นี้เลยละกันทายสกอร์ถูกหมดรับไปเลยครับ สามพัน บาทสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับ วี ไอ พี นะฮะคู่หลักคู่ปลอบใจวันนี้ขอเป็นเบนฟิก้ากับบาเยิร์นละกันน่าจะสนุกนะคู่ใหญ่สุดแล้วนะครับคู่นี้ทายถูกรับหนึ่งร้อยบาทครับสำหรับขาจรแล้วก็สามร้อยบาทสำหรับ วี ไอ พี นะครับใครสนใจครับอยากสมัคร วี ไอ พี ลุ้นเงินหมื่นทุกวันแบบนี้คุ้มๆเลยครับสอบถามหลังไมค์มาได้ ไลน์แอดแอปบอมแปดแปดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาเว็บไซต์กีฬาสักเว็บหนึ่งเอาไว้ลงทุนขำๆอะไรแบบนี้นะเออให้ผมดูแลคุณได้แล้วกันนะครับทักมาคุยกันหลังไมค์รายละเอียดนะครับ ไลน์แอดแอปบอมแปดแปดนะฮะและสุดท้ายนี้ครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันสักหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆกันกับช่องวิเคราะห์ฟุตบอลเพื่อการลงทุนโดยเซียนบูมบอลเต็งนะครับผมอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาเน้นๆกันนะช่วงหลังๆนี่ฟุตบอลฟีฟ่ากับเวิลด์คัพนี่บ้าๆบอๆกันหลายคู่เหมือนกันนะครับผมลงทุนอะไรก็ระมัดระวังกันหน่อยละกันนะฮะอ่ะสี่คู่วันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างตามมาเลยครับ เริ่มต้นที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับผมก็เป็น ในกลุ่ม C นะครับอัคแลนด์เจอกับโบคาจูเนียร์นะครับผมก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็รอแรกเลยกันทั้งคู่แล้วกันนะคือออกแลนด์เนี่ยตกรอบชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าสองนัดเนี่ยแพ้รวดหมดเลยครับแถมยิงประตูไม่ได้ด้วยเสียไปถึงสิบหกนะครับผมมีศูนย์คะแนนนะครับแพ้ทางด้านของบาเยิร์นครับนัดแรกในศูนย์ต่อสิบครับตามด้วยแมตช์ล่าสุดแพ้เบนฟิก้าเนี่ยศูนย์ต่อหกครับขณะที่โบคาจูเนียร์ก็มีแค่แต้มเดียวตอนนั้นเองนะครับแมตช์แรกเนี่ยดีหน่อยครับเสมอกับเบนฟิก้า สองสอง ครับส่วนแมตช์ที่สองนี่แหมเสียดายแพ้บาเยิร์นหนึ่งต่อสองนะครับนั่นหมายความว่าเอาตรงๆป่ะแมตช์นี้เนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดพวกเขาอยากจะเข้ารอบมีแค่ choice เดียวเลยครับคือโบคาจูเนียร์ต้องชนะออกแลนด์แบบเยอะๆเลยนะครับชนะแบบมากมายมหาศาลเลยครับแล้วก็ต้องลุ้นให้เบนฟิก้าเนี่ยแพ้บาเยิร์นครับยิ่งแพ้เยอะได้เท่าไหร่ยิ่งดีครับประตูได้เสียจะได้สวนทางกันแล้วก็แต้มเท่ากันนะครับและเบนฟิก้าเนี่ยตอนนี้ประตูบวกอยู่หกโบคาจูเนียร์ประตูติดลบอยู่หนึ่ง diff กันอยู่เจ็ดลูกนะครับถือว่ามีโอกาสนะเออคิดเล่นๆครับถ้าเกิดโบคาจูเนียร์ชนะออกแลนด์สัก เจ็ดศูนย์ อย่างเงี้ยแล้วเบนฟิก้าเนี่ยแพ้บาเยิร์นสัก ศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ยกลายเป็นว่าโบคาจูเนียร์เข้ารอบเป็นรองแชมป์กลุ่มทันทีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ยังถือว่ามีลุ้นนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับเต็มที่เต็มที่ได้เลยนะโบคาจูเนียร์ตัวแทนจาก ประเทศอาร์เจนตินานะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าฟอร์มล่าสุดเนี่ยมันสู้กันไม่ได้แล้วดูแล้วโบคาจูเนียร์ก็ยังคงเหนือกว่าพอสมควรเลยทีเดียวนะครับส่วนสภาพทีมวันนี้ออกแลนด์ก็คงใช้ระบบ ห้า สี่ หนึ่ง แนวรับแข็งๆไว้ก่อนนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีเรี่ยวมีแรงกันหรือเปล่านะเพราะว่ารับมันหนักหน่วงมากในสองเกมล่าสุดและนักเตะหลายคนก็เป็นระดับแค่ semi-pro ไม่ใช่นักเตะอาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเกมรุกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะอ่อนมากนะครับในระดับนี้เนี่ยสู้กันไม่ได้อยู่แล้วโบคาจูเนียร์น่าจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผมสลับกันยิงเลยครับผมทั้งเกมบุกแล้วก็เกมแดนกลางครับไม่ว่าจะเป็นมอเรนเทียลนะครับหรือว่าอาจจะมีทางด้านของคาวานี่นะฮะที่ไม่รู้จะลงสนามได้หรือเปล่าวันนี้แต่ดูแล้วไม่น่าจะลงครับสภาพร่างกายมันไม่สมบูรณ์จริงๆนะครับผมแต่ว่าเกมรุกยังอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับเกมรับอาจจะขาดไปนิดนึงอย่างฟิกาวหรือว่าคอสตานะครับรวมถึงเอเรราแต่เอาตรงๆเกมรับแทบไม่ได้ใช้อยู่แล้วหลักๆเนี่ยเกมรุกเนี่ยแหละที่มันยังจำเป็นและทางด้านของโบคาจูเนียร์เกมรุกถือว่าดีใช้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับฟุตบอลในระดับเนี้ยนะครับผมก็ต้องพูดว่าเหนือกว่าทุกกระบวนท่านะครับทุกกระบวนท่าจริงๆครับอเมริกาใต้นี่ยังไงก็เหนือกว่าอยู่แล้วและโบคาจูเนียร์นี่ฤดูกาลนี้เนี่ยเหมือนเด้งขึ้นมาดีขึ้นมากว่าช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาด้วยนะครับผมว่ายังไงวันนี้ก็ชนะและเชื่อว่าน่าจะชนะขาดนะด้วยความที่ทางด้านของออกแลนด์เองเนี่ยมันโอ้สองนัดที่ผ่านมานี่คือช่วงแรกๆจะยื้อได้ครับแต่หลังๆพอลูกหนึ่งลูกสองลูกสามมาปุ๊บเนี่ยหลังๆมันไหลครับครึ่งครึ่งหลังนี่โดนยับเลยอย่างเบนฟิก้านี่แมตช์ก่อนนี่ครึ่งแรกก็ตามแค่ศูนย์หนึ่งนะแต่ครึ่งหลังนี่โดนยับเหมือนกันนะครับผมแล้วยังไงโบคาจูเนียร์มันต้องเอาอ่ะอืมอีกคู่หนึ่งมันมีโอกาสสูงนะที่เบนฟิก้าเนี่ยจะจะแพ้บาเยิร์นนะครับยังไงวันนี้เนี่ยโบคาจูเนียร์เอาไว้ก่อนครับผมเชื่อว่าน่าจะชนะขาดได้แบบพอดีคำเป๊ะๆนะอย่างน้อยหกลูกผมว่ายิงได้ไม่ หกศูนย์ ก็ เจ็ดศูนย์ นึกไว้แค่สองสกอร์ก็คงไม่น่าเยอะกว่านี้เหมือนกันนะครับอัตราต่อรองเปิดมาครับผมโบคาจูเนียร์ครับต่ออยู่ที่ ห้าจุดสองห้า อ่ะคู่นี้ผมจัดไปเชียร์ทีมจากอเมริกาใต้นะโบคาจูเนียร์น่าจะชนะได้ครับผมเกินแต้มต่อพอดีเป๊ะๆคู่นี้เชียร์โบคาจูเนียร์ราคา ห้าจุดสองห้า นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งในสายเดียวกันนะครับเตะพร้อมกันด้วยตีสองตรงครับเป็นเบนฟิก้าเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งคู่นี้ถ้าพูดตรงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเหมือนการชิงแชมป์กลุ่มกันแบบไกลๆนะครับผมแต่ว่าถ้าแบบดูจากสถานการณ์และความสามารถของทีมจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเบนฟิก้าเล่นเพื่อที่จะลุ้นเข้ารอบครับส่วนบาเยิร์นเนี่ยเข้ารอบไปที่เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับโดยบาเยิร์นครับสองนัดผ่านมาเนี่ยเก็บได้หกคะแนนเต็มครับยิงสิบสองเสียหนึ่งนะครับประตูได้เสียบวกสิบเอ็ดจากการเอาชนะคู่แข่งไปได้สองเกมรวดเลยนะครับก็คือชนะออกแลนด์แมตช์แรก สิบศูนย์ และแมตช์ล่าสุดเฉือนเอาชนะโบคาจูเนียร์ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับขณะที่เบนฟิก้ามีสี่คะแนนครับผมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งยิงแปดเสียสองนะครับประตูได้เสียบวกหกอ่าโดยการที่เสมอกับโบคาจูเนียร์ สองสอง ในแมตช์แรกครับตามด้วยแมตช์ล่าสุดเอาชนะออกแลนด์ไปได้หกประตูต่อศูนย์ครับถ้าคู่นี้จบลงด้วยการเสมอกอดคอเข้ารอบกันทันทีโดยบาเยิร์นเป็นแชมป์กลุ่มนะครับแต่ถ้าเกิดเบนฟิก้าชนะเบนฟิก้าจะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งแทนนะครับผมขณะที่ถ้าเบนฟิก้าแพ้ต้องไปดูผลระหว่างโบคาจูเนียร์กับออกแลนด์ด้วยนะว่าใครจะเข้ารอบเป็นที่สองตามบาเยิร์นมิวนิกเข้าไปก็ต้องบอกว่ามันมีสมการของอีกคู่หนึ่งเนี่ยมาเป็นตัวแปรด้วยนะครับผมยังไงซะวันนี้ยังต้องเต็มที่อยู่สำหรับเบนฟิก้าส่วนบาเยิร์นนี้แล้วแต่เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าบาเยิร์นจริงๆเป็นทีมที่คุณภาพคับแก้วอยู่แล้วนะครับห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งในทุกรายการครับแล้วก็มีโอกาสที่จะยิงสูงอ่าเขาเรียกว่ายิงใส่ประตูคู่แข่งอ่าได้สกอร์สูงเนี่ยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวจากค่าเฉลี่ยโดยรวมห้านัดที่ผ่านมานะครับผมอันนี้ว่าเรื่องตัวเลขและสถิติขณะที่เบนฟิก้าเนี่ยติดเสมอซะเยอะนะห้านัดหลังสุดเนี่ยเพิ่งจะชนะออกแลนด์แค่เกมเดียวเองนะครับที่เหลือในเสมอหมดเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยน่าจะเป็น สี่ สาม สาม นะครับตามสเต็ปเดิมของทางด้านของเบนฟิก้าโดยมีทางด้านโอตาเมนดี้นะครับยืนคู่กับอันโตโนซิลวาเหมือนเดิมนะครับเซนเตอร์ฮาฟถือว่าแข็งแกร่งเลยทีเดียวส่วนเกมรุกครับยังคงใช้เสือเฒ่าอย่างดีมาเรียเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กองหน้าอ่าอย่างปัฟฟริดิสนะครับซึ่งในรายการนี้ <laughs> ยังเล่นไม่ค่อยเข้าตาสักเท่าไหร่นะอ่าลงบู๊เหมือนเดิมนะครับก็ชุดใหญ่ของเขานั่นแหละแบบที่เราคุ้นเคยส่วนบาเยิร์นวันนี้ครับไม่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ สี่ สาม สาม ครับลง full team แน่นอนอยู่ที่ว่าจะจัดทัพอย่างไรเท่านั้นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคนรอยซาเน่นะครับไมเคิลโอลิเซ่หรือว่าจามามูเซล่านะครับผมก็พร้อมลงสนามทั้งหมดแต่ที่ผมพูดมาเนี่ยผมเชื่อลึกๆนะว่าคอมพานีน่าจะจับนั่งสำรองนะครับแล้วเอาลงช่วงครึ่งหลังอะไรแบบนี้นะครับส่วนตัวที่ขาดไปวันนี้ในคิมมินแจยังคงลงสนามไม่ได้อัลฟอนโซเดวิสนะครับผมแต่ก็ยังมีคอนราดไลเมอร์นะครับผมโจนาธานทาอุปาเมกาโน่นะฮะพร้อมลงสนามได้ในแดนหลังนะครับก็เกมรับไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแต่เกมรุกอาจจะมีการหมุนเวียนกันบ้างเหมือนกันนะครับผมรวมถึงแดนกลางด้วยนะฮะก็บาเยิร์นเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเล่นเร็วตั้งแต่ต้นเกมนะครับครองบอลกดดันใส่ตั้งแต่ช่วงสามสิบนาทีแรกครับและ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประตูที่เกิดขึ้นนะที่บาเยิร์นมิวนิกทำได้ส่วนมากก็จะเกิดในช่วงนี้ไม่เกินสามสิบนาทีแรกของเกมครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มผ่อนๆอะไรแบบนี้ละเบนฟิก้าเนี่ยมาเน้นโต้กลับนะครับเน้นตั้งรับรอรอโต้กลับกดดันสูงครับเพื่อรอจังหวะเล่นงานตรงกลางของบาเยิร์นแต่ไม่รู้ว่าจะสู้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่เชื่อว่าวันนี้น่าจะสู้ได้ดีมากขึ้นเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปว่าบาเยิร์นมิวนิกเองเนี่ยก็ ก็เข้ารอบไปแล้วนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะต้องเต็ม max เต็มที่อะไรขนาดนั้นไปเพื่ออะไรก็ดูแล้ววันนี้อาจจะเล่นแบบ relax สบายๆหน่อยนะครับผมขอแค่ไม่แพ้ก็พอเสมอก็ได้ชนะเฉือนก็ไม่เป็นไรอะไรแบบนี้นะครับอ่ะแต่ดูแล้วเบนฟิก้าผมว่าคุณภาพทีมนะ ก็ยังสู้บาเยิร์นใน ในลักษณะของทีมที่เป็นผสมก็ยังไม่น่าจะได้อยู่ดีนะครับผมอ่ะผมว่าบาเยิร์นชนะรวดแล้วกันในรอบแบ่งกลุ่มเก็บได้สามคะแนนเต็มนะครับอัตราต่อรองเปิดมาครับ ศูนย์จุดห้า บาเยิร์นต่อคู่นี้ขออยู่ต่อเชียร์เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไปนะผมว่าชนะเฉือนครับ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง สกอร์ไม่น่าจะขาดแต่ชนะเฉือนประมาณนี้นะครับอยู่ต่อเสือใต้ ศูนย์จุดห้า ครับ ถัดมาเราไปกันที่กลุ่ม D กันบ้างนะครับผมนะฮะตีอ่าไม่ใช่ตีสิแปดโมงเช้าครับอืมเตะพร้อมกันสองคู่ไปเริ่มที่คู่แรกก่อนเลยครับเอเปเรนซ์ตูนิสครับตัวแทนจากตูนิเซียวันนี้จะเจอกับเชลซีนะครับผมซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันครับเอเปเรนซ์ตูนิสกับเชลซีนี่สถานการณ์เท่ากันเป๊ะเลยนะครับสองนัดผ่านมามีสามคะแนนนะครับจากการชนะและแพ้อย่างละหนึ่งเกมนะครับทางด้านของตูนิสครับผมแมตช์แรกแพ้ฟลาเมงโก ศูนย์สอง ครับตามด้วยชนะ แอล เอ เอฟ ซี หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนเชลซีครับแมตช์แรกเนี่ยชนะ แอล เอ เอฟ ซี สองศูนย์ ครับแล้วแมตช์ล่าสุดแพ้ฟลาเมงโกนะฮะหนึ่งต่อสาม นะครับเท่ากับว่าในกลุ่ม D นี่มีฟลาเมงโกที่เข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆแล้วในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับผมส่วนเชลซีกับเอสเปรนโตนิสครับวันนี้มาเตะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาเตะกันชิงว่าใครจะได้เข้ารอบเป็นรองแชมป์กลุ่มนะครับผมและการเจอกันของคู่ไม่เคยมีมาก่อนนะแมตช์นี้เป็นแมตช์แรกด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นะฮะเชลซีจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับผมพอถ้าพูดถึงคุณภาพทีมพูดถึงศักยภาพทีมเชลซีมันเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าโอ้โหตูนิสนี่ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นทีมที่แบบคุณภาพดีอ่ะฟอร์มดีด้วยนะฮะหกเกมหลังสุดเนี่ยมีแพ้แค่เกมเดียวคือแพ้ฟลาเมงโก้นั่นแหละนอกนั้นนี่คือแบบโอ้เล่นดีมากครับเป็นทีมคุณภาพจากแอฟริกาเลยนะฮะแผงหลังเหนียวครับ clean sheet ก็บ่อยนะฤดูกาลที่ผ่านมาผมไปดูสถิติมานะครับผมแมตช์ที่เจอกับ แอล เอ เอฟ ซี นี่ก็เล่นดีดีนะอืมตัวชูโรงเลยนะครับคือผู้ทำประตูอย่างทางด้านของยูเซฟเบลไลลี่นะฮะผมที่ทำประตูในรายการนี้รวมถึงโรดิโกโรดิเกสด้วยนะครับแถมยังมีปรัชญาเกมตั้งรับเหนียวแน่นรอโต้กลับครับโอ้เกมรุกสวนกลับเร็วมากบอกเลยเชลซีต้องระวังดีๆนะฮะเพราะว่าเอาตรงๆเชลซีฟอร์มก็ยังไม่นิ่งสักเท่าไหร่นะวันนี้เนี่ยนิโคลัสแจ็กสันก็ลงไม่ได้ด้วยติดโทษแบนนะครับผมกองหน้าตัวหลักเลยแค่เปโดเนโต้กับเลมดีแลบเท่านั้นเองนะฮะไม่รู้ว่าเกมรุกเนี่ยจะเอาทางด้านของเกมรับ ตูนิสอยู่หรือเปล่านะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับสำหรับตูนิสครับวันนี้เน้นตั้งรับเหนียวแน่นไว้ก่อนโต้กลับจากกลางสนามใช้เกมรุกอย่างยูเซฟเบลลาลี่เป็นตัวสร้างจังหวะนะครับมิดฟิลด์คุมกลางเนี่ยก็รอจังหวะสวนครับเน้นบอล จังหวะน้อยๆรวดเร็วนะฮะก็สู้กับเชลซีได้แบบนี้ส่วนเชลซีก็น่าจะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ rotation แนวรุกครับก็เป็นเนโต้โคพาเมอร์บาดูเอเก้เดมดีแลบนะครับพวกนี้ลงสนามกันเหมือนเดิมขณะที่กองกลางครับจะใช้ทางด้านของเอนโซเฟอร์นันเดสลงเป็นตัวหลักกับมอร์เฮสไซเซโดนะครับทำหน้าที่เชื่อมเกมก็รูปเกมพอออกมาตามทรงนะครับเชลซีน่าจะครองบอลเหนือกว่าเยอะนะครับผมแต่ว่าจะยิงประตูได้หรือเปล่าเท่านั้นเองเพราะตูนิสเองเนี่ยก็คงตั้งรับลึกแล้วก็รอสวนกลับเป็นระยะนะครับต้องบอกเลยครับแบบนี้ผมพูดเลยนะไม่ง่ายครับถ้าดูจากฟอร์มของเชลซีในการเล่นเจอกับ ทางด้านฟลาเมงโกเทียบกันกับตูนิสเล่นกับฟลาเมงโกเนี่ยดูแล้วโอ้ยังมีเขาเรียกยังมีลุ้นซะมากกว่านะฮะเชลซีวันนี้ครองบอลเยอะกว่าครับแต่ทำประตูได้ไหมผมว่าถ้าได้เนี่ยก็คงได้แค่ลูกเดียวนะหรือถ้าเกิด ดีไม่ดีอาจจะโดนทางด้านของตูนิสโดนยิงได้ซ้ำไปนะเนี่ยเออเอาอย่างนี้แล้วกันผมว่าเชลซีชนะแหละถึงที่สุดนะแต่ถ้าจะชนะก็คงเบียดครับชนะเบียดนี่คือดีที่สุดละชนะขาดเป็นไปไม่ได้นะผมไม่เชื่อว่าเชลซีจะชนะตูนิสได้ขาดลอยอะไรขนาดนั้นนะครับมุมเสมอถือว่ามีนะครับผมแต่ว่าถ้าจะชนะคงชนะไม่ขาดครับคู่นี้เนี่ยเรทเปิดมาเชลซีต่อ หนึ่งจุดห้า โอ้แพงไปเยอะครับในความรู้สึกผมผมว่าแพงไปเยอะเลยนะฮะคู่นี้ขอเลือกอยู่รองทางด้านของตูนิสแล้วกันนะผมว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ไม่แพ้ขาดนะครับอยู่ที่แบบเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะนะโอเคนะครับผมคู่นี้เชียร์เอเบรนซ์ตูนิสตัวแทนจากตูนิเซียในราคารอง หนึ่งจุดห้า นะครับเชื่อว่าแพ้แต่แพ้ไม่ขาดมุมเสมอถือว่ามีเช่นกันครับ และคู่สุดท้ายอีกคู่หนึ่งนะครับผมเป็น แอล เอ เอฟ ซี นะครับวันนี้จะเจอกับฟลาเมงโกนะครับผมซึ่งคู่นี้เอาตรงๆไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นต่อทั้งสองทีมนะครับฟลาเมงโกยังไงก็เข้ารอบอยู่แล้วนะครับสองนัดแรกชนะรวดมีหกคะแนนเต็มนะครับผมก็ชนะทั้งเชลซีชนะทั้งตูนิสนะครับส่วน แอล เอ เอฟ ซี ก็ไม่มีลุ้นเข้ารอบเช่นกันนะครับเพราะว่าก็ไม่มีแต้มเลยนะสองนัดผ่านนี่ยิงประตูไปได้เสียไปสามลูกนะครับผมเล่นให้จบตามโปรแกรมว่าอย่างนั้นนะฮะ อ่ะแมตช์นี้ก็เชื่อว่าฟลาเมงโกนะครับผมน่าจะมีการหมุนเวียนทีมพอสมควรนะครับผมโดยมีทางด้านของจอร์จินโญ่ปูก้า เดออาราเคสตาบรูโน่เอนริเก้อะไรพวกนี้รวมถึงวอเรสยันเนี่ยพร้อมลงสนามนะครับแต่จริงๆไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอะไรนะเออนอกจากทางด้านของเดลาครูสที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วเท่านั้นเองนะครับก็เป็นการเขาเรียกว่า rotation team เพื่อเตรียมตัวสำหรับรอบต่อไปนั่นเองนะครับผมโดยน่าจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับหมุนเวียนตัวผู้เล่นนะครับให้ไม่ล้าจนเกินไปเน้นครองบอลนะครับผมใช้ความสามารถเฉพาะตัวเข้าโจมตีใส่ แอล เอ เอฟ ซี แบบไม่ต้องเร่งมากนะครับผมเพราะว่ายังไงซะก็มันเข้ารอบอยู่แล้วนะฮะลองนึกภาพทีมเข้ารอบอยู่แล้วเล่นแบบไหนก็ตามนั้นเลยนะครับส่วน แอล เอ เอฟ ซี ครับอย่างที่เห็นนะฟอร์มไม่เคยดีอยู่แล้วสักเท่าไหร่ครับพอเจอทีมในระดับสูงๆมันก็สู้ไม่ได้ครับตัวหลักอย่างบวงก้าแล้วก็โอลิเวียชีรูเนี่ยพร้อมลงสนามนะครับเพียงแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรไอ้สองทีมแรกได้เลยนะครับผมซึ่งดูแล้วก็หมดสภาพแล้วล่ะชีรูนะครับเล่นในระดับ เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ได้แต่พอเจอทีมระดับโลกหน่อยมันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมก็เชื่อว่าวันนี้น่าใช้ สี่ สาม สาม นะครับเน้นตั้งรับนะครับแล้วก็หวังโต้กลับสวยๆหน่อยนะครับจากสองตัวที่ผมกล่าวมาปัญหาคือยังยิงไม่ได้นะรุกยังไม่เข้าตาสักเท่าไหร่นะครับเอาตรงๆบอลมันก็คนละเกรดอยู่แล้วนะเดฟลาเมงโกกับทางด้านของ แอล เอ เอฟ ซี นะครับคนละเรื่องเลยฟลาเมงโกนี่มันเป็นทีมแบบต้องบอกว่าระดับโลกได้แล้วนะครับเพราะว่าก็มารายการนี้บ่อยตั้งแต่ยังไม่มีระบบแบ่งกลุ่มแบบนี้เลยนะฟลาเมงโกนะเป็นแชมป์ทางด้านของอเมริกาใต้เนี่ยบ่อยเลยทีเดียวนะครับคุณภาพนักเตะหลายคนเนี่ยผมเข้าไปดูนะ Market Value ของพวกเขาเนี่ยเฮ้ยสูงเลยนะครับแบบไม่ธรรมดาหลายๆตัวคือแบบทีมจากยุโรปนี่เล็งตาเป็นมันแล้วนะฮะผมมันไม่ใช่ทีมระดับเกรด B แล้วเป็นทีมระดับเกรด A ไปแล้วนะครับคนละเรื่องกับ แอล เอ เอฟ ซี ครับเหนือกว่าเยอะฮะอยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ยจะจัดทัพลงแบบไหนและจะเล่นอย่างไรเท่านั้นเองนะครับผมยังดีนิดนึงนะตรงที่ แอล เอ เอฟ ซี เนี่ยไอ้สองแมตช์ที่ผ่านมาที่พวกเขาแพ้เนี่ยคือมันแพ้แบบแพ้เชลซี ศูนย์สอง แบบแบบสู้ได้นะครับแพ้เอเปเรนซ์ตูนิส ศูนย์หนึ่ง แบบประเภทที่ว่าโอ้ก็ก็สู้ได้อะเอาตรงๆไอ้นัดที่เจอตูนิสเนี่ยเล่นดีกว่าด้วยนะครับแต่ว่ามันไม่คมเท่านั้นเองนะฮะวันนี้เจอฟลาเมงโกผมว่าถ้าฟลาเมงโกแบบอ่อยๆหน่อยเนี่ยก็คงก็คงไม่ได้ไม่ได้ยิงกระจุยกระจายอะไรนะครับผมถ้าจะชนะก็คงชนะไม่ขาดลอยนะครับคู่นี้เนี่ยบอกตรงเลยเปิดมาเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ค่อนข้างจะเสี่ยงพอสมควรบินเนี่ยเสี่ยงเสี่ยงมากๆด้วยแต่ถ้าเกิดผมจะเลือกลงทุนผมว่าผมไปทางด้านของสูงต่ำ สองจุดห้า ดีกว่าเพราะว่า ผมมองว่าด้วยความที่ฟลาเมงโกเล่นแบบอ่อยๆไปเรื่อยๆเล่นค่าเวลาไปเรื่อยๆนะครับมันจะทำให้ความสูสีมันเกิดขึ้นนะฮะแต่ด้วยความที่ แอล เอ เอฟ ซี เองก็เกมรุกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็น่าจะยิงทางด้านของฟลาเมงโกยากนะครับคู่นี้ก็เลยดูแล้วน่าจะยิงกันน้อยและสกอร์โอกาสที่จะตัดสินกันแค่หนึ่งลูกหรือเต็มที่เลยสองลูกเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเน้นหนักๆไปที่สกอร์ต่ำ สองจุดห้า ผมเชื่อว่ายังไงจบไม่เกินนี้แน่นอนนะครับผมยิงไม่ถึงสามลูกหรอกเต็มที่ก็สองลูกนะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองศูนย์ มีแค่นี้แหละไม่เกินนี้นะครับส่วนไปซ้ายหรือไปขวาดีก็ยังรู้สึกว่าคุณภาพทีมจากบราซิลมันยังเหนือกว่านะถ้าเกิดฟลาเมงโกไม่พลาดท่าเสียประตูให้กับ แอล เอฟ ซี แบบง่ายๆช่วงต้นเกมก็เชื่อว่ายื้อๆไปน่าจะเฉือน หนึ่งศูนย์ ในช่วงครึ่งหลังอะไรแบบนี้นะครับสรุปคู่นี้ขอเน้นหนักๆไปที่สกอร์ต่ำ สองจุดห้า นะครับส่วนบินขำๆก็เอียงขำๆไปที่ทางด้านของฟลาเมงโกราคาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ละกันแต่ขอเน้นไปที่สูงต่ำมากกว่านะครับยังไงลองดูละกันนะอยู่ที่ชอบนะครับ ครบถ้วนกระบวนความเรียบร้อยตามนี้ สี่ คู่ ห้า บินนะครับ บินแรกครับผมให้อยู่ต่อโบคาจูเนียร์ราคา ห้าจุดสองห้า นะครับ น่าจะพอดีคำอยู่ บินที่สองครับผมให้อยู่ต่อบาเยิร์นมิวนิก ศูนย์จุดห้า นะครับ คุณภาพทีมยังดีน่าจะเฉือนเอาชนะได้อยู่ครับ บินที่สามครับผมให้อยู่รองตูนิสนะครับราคา หนึ่งจุดห้า นะครับ เชื่อว่าแพ้ไม่ขาดครับ และบินที่สี่ครับขอเน้นหนักๆไปที่สกอร์ต่ำ สองจุดห้า เป็นหลักผมย้ำนะ เน้นไปที่สกอร์ต่ำ สองจุดห้า เป็นหลักนะครับ ส่วนจะเชียร์ซ้ายเชียร์ขวาเอาจริงๆไม่อยากเชียร์เลย แต่ถ้าต้องให้เลือกจริงๆก็ยังมองว่าฟลาเมงโกยังดูดีกว่านะ อยู่ต่อฟลาเมงโกได้เบาๆคำๆไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วกัน ตามนี้นะครับ สี่คู่ห้าบินฝากไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วย เดี๋ยวเรามาเช็คกันบ้านกันในวันพรุ่งนี้นะครับ รวมถึงที่เด็ดใน ไลน์ แอดด้วยนะ เดี๋ยวผมให้แน่นอนวันนี้นะครับ ติดตามได้เลย ใครยังไม่ได้สมัคร ไลน์ แอดนะครับผมมารับที่เด็ดจากผมนะ รวมถึงมาทายผลสกอร์ชิงเงินหมื่นกันเนี่ย ก็ทักมาหลังไมค์ได้ทาง ไลน์ แอด แอดบอมแปดแปดนะครับ ย้ำอีกทีวันนี้คู่หลักคู่บอกประจำของเราคือเบนฟิก้ากับบาเยิร์นนะครับผม สามคู่ก็เป็นออกแลนด์โบคาจูเนียร์แล้วก็เอสเปรนตูนิสกับเชลซีรวมถึงเบนฟิก้ากับบาเยิร์นนะครับ ตามนี้เลยนะเออมายังไงอย่าลืมสมัคร วี ไอ พี ด้วยคุ้มกว่าเยอะนะครับผมอ่ะตามนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมเฮงๆรวยๆนะบวกๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ